กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ขอบคุณทีมงานและสื่อมวลชนค่ะที่ให้การสนับสนุนการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลกินลมชมจันทร์ให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะพร้อมมอบเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตเพื่อใช้ในการช่วยเหลือสาธารณกุศลค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ที่ห้องอาหารโรงแรมนิวเทเวอร์รอดอำเภอเมืองจันทบุรีนายธีระกนกกาญจนรัตน์ประธานชมรมนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดจันทบุรีหรือ CYEC ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณทีมงานและสื่อมวลชนภายในงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ทางกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณทีมงานและสื่อมวลชนที่ช่วยจัดงานและประชาสัมพันธ์การจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลกินลมชมจันทร์ที่ชายหาดเจ้าหลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาและประสบความสำเร็จอย่างสวยงามมีกลุ่มวัยรุ่นประชาชนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเดินทางมาชมคอนเสิร์ตอย่างมากมายทำให้โรงแรมที่พักรีสอร์ทในจันทบุรีเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่และเพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดด้วย ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ทางกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดจันทบุรีก็ได้จัดการมอบเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกาชาดจังหวัดจันทบุรีและมอบเงินอีกจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีเพื่อนำไปซื้อเครื่องเขย่าเกล็ดเลือดและนำไปใช้ในการช่วยเหลือสาธารณกุศลต่อไป โดยมีแพทย์หญิงมาเรียมเจตนะจันทร์เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าในการรับมอบนอกจากนี้นายนันทชัยโรจน์วรรณศิลป์ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีก็ได้ขึ้นเวทีเพื่อกล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมกับความสำเร็จของนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดจันทบุรีสายเลือดชาวหอการค้าในโอกาสนี้ด้วย